สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่ยาได้ปล่อยรถนะคะ คุณวัชระนะคะ เดี๋ยวจะให้ลูกค้าแนะนำตัวนะคะว่าทำงานอยู่ที่ไหนแล้ว อยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
ชื่อนภาพรค่ะ
ทำอาชีพอะไรคะ
ทำร้านทองค่ะ เป็นพนักงานร้านทอง
เป็นพนักงานร้านทองนะคะแล้วก็ออกรถที่นี่สัญญาผ่านง่ายง่ายไหมคะ
ผ่านง่ายค่ะ ง่ายมากเลย
ค่ะ ง่ายมากเลยเนาะวันเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ดาวตามโปรเนาะ
ใช่
แล้วก็อยากจะให้หนูแนะนำเพื่อนในเฟซนิดนึงมาออกรถที่เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆนะคะ มาออกรถที่
ได้เนี่ย
ISUZU สาขาอยุธยานี่นะคะแล้วก็นี่ค่ะที่พี่ยา
ค่ะค่ะ ค่ะ
เซลล์ผู้ใจดีค่ะผ่านง่ายค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่ยาจะฝากเพื่อนในเฟซนิดนึงนะคะถ้าสมมุติลูกค้าท่านใดสนใจที่จะออกรถนะคะโทรหาพี่ยาได้นะ0892567565ค่ะ ID Line นะคะ0892567565ค่ะพี่ยาฝากไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ